ให้ความสำคัญกับการเล่นในเด็กนะครับ จะมีสิ่งที่เรียกว่า homunculus ครับ homunculus คืออะไร homunculus คือส่วนของสมอง ที่สะท้อนว่าในร่างกายเราเนี่ยสมองส่วนนี้รับผิดชอบร่างกายส่วนไหน จะสังเกตว่ามือและนิ้วเนี่ยใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีปากอีกที่หนึ่ง ถ้าเราเอา homunculus นะครับมาสร้างเป็นรูปคนขึ้นมาหรือที่เขาเรียกว่ามนุษย์ขนาดเล็กเนี่ย จะได้หน้าตาอย่างนี้อาจจะดูน่ากลัวหน่อยนะครับ แต่ว่าก็คือส่วนที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือมือสองข้างแล้วก็ปาก เป็นการบอกว่าสมองของเราเนี่ย ส่วนที่ ใช้รับผิดชอบเยอะที่สุดคือมือกับปากนะครับ ซึ่งการเล่นในเด็กเนี่ยที่มีการใช้มือเนี่ยจะกระตุ้นสมอง ที่ว่ามาได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะกระตุ้นสมองของลูก ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามต้องเริ่มจากมือเลยครับ ซึ่งนิ้วโป้งของเราเนี่ยจะเป็นส่วนที่พัฒนามาจากลิงนะครับตามหลักวิวัฒนาการ เพราะฉะนั้นการใช้นิ้วโป้งเนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นสมองที่ดีที่สุด แล้วก็ส่วนที่รับผิดชอบมือที่ว่าเนี่ยก็บังเอิญว่าเป็นส่วนกลางหน้าผากของเรา ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ควบคุม หลักคิดเหตุผลหรือที่เรียกว่า prefrontal cortex นะครับ สมองส่วนนี้ แล้วก็จะเป็นตัวที่คอยทำหน้าที่ในการยับยั้งชั่งใจด้วย เพราะฉะนั้นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว แล้วก็ต้องมีการคิดอย่างยืดหยุ่นเนี่ย สมองส่วนนี้ก็จะมีความ ตอบโจทย์ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการเล่นที่มีการใช้มือก็จะตอบโจทย์การพัฒนาสมองส่วนนี้ แล้วก็เหมาะกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่สุดครับ